Pull up in the H1 with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on and make their face long.
ตัวบิ๊กบิ๊ก
เดินถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเดินถ่ายเดินถ่ายขึ้นมาเอาตำแหน่งเคลียร์ไปหมดแล้ว
แลนไม่มีแล้วแลนไม่มีแล้ว
เคลียร์ไปแล้วไม่มี
มาตรฐานชายไทยเสกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
จับอยู่ นี่เคลียร์ไปดันออกมาดันออกมาดันมาดันไปเรื่อยดันไป
ด้วยหลังไหมแจ็ค
ผู้ชายใจโลเล
ดันไปเรื่อย
ก็มีแต่จะหัวเราะเหมือน
ไอ้หมดแล้วกลับมากลับมากลับมาไปช่วย
โอ้ยเอเจนเยอะมากสายบนสายบนสุดเลยเอเจนเยอะมากต้องเร็ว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  อย่าเปิดแลนแจ็คอย่าเปิดแลนปิดแลนไป แลนขวาให้ เด็กนี้ก็ถีบด้านขวาเห็นไหม
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยตามทางอ่ะมันบีบิงแล้ว
มันก็บีบิงแล้ว
ดันซ้ายเข้ามา ไอ้หมดแล้วหมดแล้วออกแจ็คออกแจ็คออกเอาข้างหลังแทนเอาตัวเติม
เขา
เด็กแนวอยู่หน้าวาเหมือนเดิม
เอา
ไปเลย หน้าวาบนอะเด็กแนว
ยังไม่เล่นเลยว่ะเฮียเอเจนเอ้ยแจ็คเจอ
มาสาม
ปีหน้าสวย
ขึ้นก็เลยบอดเลยเอ้ยหยุดหยุดหยุดสองคิวนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กลับมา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 มาดึงเอเจนมาดึงเอเจนมาดึงเอเจนมาดึงมาดึงมาซ้ายบนเหมือนเดิมมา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  ถอยมาก่อนดิแล้วเวทไปสาม
ช้าช้าช้าหน่อยไอ้แบงค์กลางดงสวย
แกก่อนตายบีมาสามบีมาต่อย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 
แจ็คโดนสอกแจ็ค
ถอยมาถอยมามันสองคิวถอยมา ถอยมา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 ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยมาทางเดียวกันเพื่อนถอยมาทางเดียวกันนั่นแหละ เวทไปเรื่อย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 
ตายหมดแน่
สามสองหนึ่งกลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วกลับมายืนตั้งเลยยืนตั้งเลยยืนตั้ง
ซ้ายข้ามซ้ายมาได้ไหมข้ามซ้ายมาข้ามซ้ายมา
ข้ามซ้ายมาข้ามซ้ายมาข้ามซ้าย
ข้ามซ้ายมาก่อนข้ามซ้ายมาก่อนข้ามซ้ายมาก่อน
ไหนวะ
ตั้งเล่นขวาตั้งเล่นด้านขวาตั้งเล่นด้านขวา
ยืนเลยยืนเลยยืนเลยก็เลยยัดเลยยัดเลยไอ้เจ๊น่ะเดินยัดไปเลยเพื่อนยัดหมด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 โดดไปเลยบงโดดไปเลย
หน้าวาร์ปเดินออกมาหน่อย
เดินไปดิเดินไป
หน้าวาร์ปเดินขึ้นมาได้ไหมหน้าวาร์ป
แล้วอยู่เดินได้ไอ้เจนมาเดินได้เจนมาเดินยัดไปเลยเดินยัดไปเลย
ไอ้แจ็คชิดขวาล่างแจ็คชิดขวาล่าง
ขวาล่างมาทับขวาล่างเดินขวาล่างสุดขวาล่างสุดขวาล่างสุด
ถ้ามันจะทับหนีหนีหนีโยกสายกลางไป
ไอ้โยกขึ้นคือต่อยก่อนคือต่อยก่อน
ลำดวนหน้ากูนี่ลำรัวเลยลำดวนอ่ะ
คือต่อยไปยืนเลยยืนเลย
มันจะพุ่งเข้ามาตัดแหลมติ่มตำหน้า
ยืนเลยยืนเลย
บาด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 นิวบี
ยืนก่อนยืนก่อนตัดแรงกูตัวนึงดูให้หน่อย
ไม่มีเสกแล้วแจ็คไม่มีเสกแล้วพวกมันอ่ะ
แจ็ค
ปีหน้าเอจี01ตายแจ็คดันลงแจ็คดันลง
เคลียร์เลยยืนเคลียร์เลยยืนเคลียร์เลย
แจ็คดันมาแจ็คดันมาแจ็คดันมาเดี๋ยวกูตัดแลนให้เดี๋ยวกูตัดแลนให้ก่อน
บีมา เฮ้ยกูติดไหลว่ะเฮียดีนะทุกคนตรงนี้
เฮ้ยลำดวนในดง
บีบเลยบีบเลยบีบมาบีบมา
มาแล้วมาแล้ว
เคลียร์เลยเคลียร์เลยฟังนะยกแลนนะวัดนะวัดนะเปิดแลนเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ไอ้น้องหลามดิอยู่น้องหลามลำดวนดิอยู่
เคลียร์เลยเคลียร์เลยจับวิจับวิจับวิ
ไอ้
เอสจี
น้องหลามตายเหลือลำดวน
จับอยู่เอสจี01อ่ะเวทไม่ได้เวทไม่ได้เวทเราเวทได้ไหม
กูจับดิให้
เวทไปเวทไปเวทไป
ลำดวนด้านขวาโซนมันจะไปตั้งขวาบนโซนมันจะไปตั้งขวาบน
แหละบีมาบีมาบีมา
สายล่างสายล่างสายล่างแจ็คดันลงมาแจ็คดันลงมาอย่าให้มันตั้ง
บีวิงแล้ว
บีวิงโดนสามทางไอ้
เฮ้ยกดบีวิงนี่ไปเติมปั๊ม
พี่ป๊อปดินละ
ดิไม่ได้
ซอยจุขวา
อยู่ขวามือ
ไอ้ซอยจูเอาดิเอาดิเอาดิเอาจูก่อนเอาจูก่อน
Buddy joined your channel.
เอาจูก่อน
บากีหน่อยเพื่อนบากีเป็นหลักหน่อยเพื่อน
อยู่
เกียร์จูหน่อยนั่นแหละบีมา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  บีมาต่อยเลยบีมาต่อยเลยเอเจนต์แต่คนสมัครเลยนั่นน่ะ ยืนเลยยืนเลยยืนเล่นเลยยืนเล่นเลยไม่กลัวแล้ว ยืนเล่นเลยบีมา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 
ผมไม่อยู่นะไฟ
โบ
บีมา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 
แกนเปล่า
นั่นแหละบีมานั่นแหละเอออีกตัวนึงจะหมดแล้วเอเจนต์อ่ะขึ้นต่อยหน่อย ขึ้นต่อยหน่อยขึ้นต่อยหน่อยเออดันมาดันมาดันมา ปล่อยให้ดีมันแรงไปไอ้เหี้ยมาเดินมา บีบลงมาบีบลงมาบีบมาดิบีบมาดิบีบมาดิเดินมาดิเดินบีบมาดิเดินบีบมาดิ เออเดินบีบมาดิทำ
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
เออเดินบีบมาเดินบีบมาเดิน
บ่อยหน่อยเพื่อน
บีบมา
เด็กในดงติ่มซ้ำ
เออเดินบีบมาเดินบีบมาเดินบีบมานั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คแลนไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะ
มันโดนเว้ย
ไอ้โดนแกนโดนแกนแกนในดง
มีแรงมีแรงที่จะรอ
เฮ้ยไหนมึงมาโบขวาล่าง
เฮ้ยโบได้โบยัดไปหน่อยดิ
เฮียดงแม่งสบาย
เออเนี่ยทำบอลต่อยไปทำบอลต่อยไปบีบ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 
บาท
บีบมาตั้งขวา
บาทไอ้เสื้อเปลี่ยนเปล่ากด
นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละช้อนเลยวิ่งมาตูดไปเลยวิ่งซ้ายไปเลยวิ่งซ้ายไปเลย วิ่งมาตูดไปเลยวิ่งมาตูดไปเลยนั่นแหละวิ่งตูดไปเลยนั่นแหละอย่าให้มันดันขึ้นนั่นแหละ
กลางล่างพอพอพอหยุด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 แล้วเวทขึ้นบนไปมองในดงตัวหนึ่งเอเจนต์พุซซี่
เดี๋ยวเลยรวบทั้งสองเอาบูต่อตัดแลนออกนะ เอาไม่ตัดกูตัดเองกูไม่เปิดแลนกูแล้วเอา
แลนดงกูแลนดงให้เอา
เออกูแตกไอ้เหี้ย
บีมาบีมาบีมากลับมา
ไอ้เหี้ย
สายแดนไม่
ใส่ดีใส่ดีใส่แดงเอาหน่อยเอาหน่อยมาฆ่ากูใส่เลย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 
โดนแม่งโดนล้อมไอ้น้องหลาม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 ดิอยู่
เออเดี๋ยวตัวเดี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 ยว
น้องหลามมันทับไอเอ็นดีไปแล้วน่ะมึง
ไอ้จูจู
เวทเข้าขวา
จูก่อนจูก่อน
ดูสายบนสายบน
เออแล้วเวทไว้แล้วเวทเอามองอย่างเดียวที่เหลือเวทช่วยไอ้ดีไว้
ไอ้แจ็คเด็กแนวขวาแจ็คขวาตรง
แล้ว
แจ็คขวาตรงขวาตรงเด็กแนว
เดินขวามาเดินขวามาเดินขวามาเดินตรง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 ใส่เลยคนละใส่เลย ใส่เลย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 
ไม่ต้องไล่สุด
อยู่หน้าวัดเหมือนเดิมแหละถูกต้องแล้วที่ของมึงอ่ะไปไล่ลงมา ไล่ลงมาไล่มาไปอยู่หน้าวัดเหมือนเดิม แหละไล่ลงมาพอกลับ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 เอาเอเจ
ไม่ต้องไล่สุดไม่ต้องไล่สุด
เอาเอเจต่อเอเจ
มึงฆ่าตัวเติม
เอเจต่อมาตั้งเอาเอเจต่อไหนกลับมาเพื่อนเอาเอเจต่อเอเจต่อเอเจต่อ
เด็กแนวดันแล้ว
เนี่ยนั่นแหละกูนิดเยอะเด็กเอเจน่ะ แล้วเอาเจต่อเด็กแนวไม้
มองไปช้าไปซ่อมเสื้อดีแล้ว ไอ้เฮียโดนเวทตายไปช้า
เด็กราคากูหน่อยเด็กราคา
เด็กราคาดิราคาดิ
ระวังระวังแรง
เออตาย
อะไรมันคือจอยบีดมันติดอากาศมันติดกูตลอด
เนี่ยไอ้ตัวแล้วกูแกนมันอ่ะกูแกน
รถไล่ไว้บาท
เออ
ไม่รู้อ่ะกูติดตลอดเวลา
รถไล่หรือว่าโจมตีเวทลดลง
ไม่ ของไหนไง
ลดเอพีดี
เอไปดิไอ้โคกระโหลกนี่จู
เวลาเลย
ลด 20% 8 วิ
แจ็คมึงแกล้งวิ่งเข้าใส่มันแล้วก็วิ่งถอยดิเด็กแนว
เอาวิ่งเข้าใส่มันเลยวิ่งเข้าใส่เลยเปิดแล้วเปิดแล้ววิ่งเข้าใส่มัน
แล้วก็วิ่งถอยมา
วิ่งเข้าใส่มาวิ่งเข้าใส่มาวิ่งเข้าใส่ มันวิ่งเข้าใส่มัน วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยมึงวิ่งดิมึงวิ่งดิวิ่งดิ
โอ้ยไม่ตามเลยนิ่งกิ๊บเลย
วิ่งเข้า ใส่เลยดิมุม
ดำแล้วดำแล้ว
นะเอา
เฮ้ยแลนหน่อยแจ็คแลนหน่อยเวท เวทเด็กแนวแรง
เออ อย่าเวทเลยเวทเลยเดี๋ยวกูแกนมาแล้วกูแกนมาแล้วเออ
มันมาเดียวไปล่อมาดิไปล่อมา
ใส่เลยมองใส่เลยมองใส่เลย
2 1ไปขึ้นเลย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 ขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นเลยขึ้นเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรขึ้นไว้ขึ้นไว้เฮ้ยมาแล้วเลยกลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลยเออกลับมาต่อยทุกคนมากลับมาเลยนั่นน่ะ แล้วกลับมาคนมาเออต่อยไปต่อยไปเนี่ยเออไหนมันมาเข้ามาเนี่ยมันเก็บที่เด็กแนวต่อยลงดิ ต่อยดิ
ไอ้เหี้ยกูไปดิบาส
กูไม่เอาดิสไอ้สัตว์
ต่อยดิต่อยต่อย
ไม่รู้เว้ย
ตัวนึงนะ นะ บีบมาได้ไหมบีบมาได้ไหมบีบมาตรงไหมบีบมา
ไอ้ครูแกนวุฒซ่าเออ
3 2 1ใส่เลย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 
โกโลกตาย
ใส่เลยใส่เลยใส่
เอาสุดกับแม่งไอ้แจ็ค มึงลองมาทับดงแม่งดิ
ใส่เลยเอาคารู
เอเจนต์เข้ามาวับล่างนะมันเล่นกัน
ปาดบีปาดบี
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เออตกแลนหมดตกแลนหมด
แลนเข้าไปหน่อยต่อยไม่ได้
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่ได้ยัง
นี่แต่ไอ้วุฒซ่าเนี่ยไอ้เหี้ยต่อยติดออโต้กากูโดนไล่ช้าแกว่ะ
ตายตายตายหมดแล้ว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  ดูให้หน่อยว่าเราไปทางไหนได้ต่อข้างบนซอยจูมา
เอเจนเข้าเอเจนเข้าบนเอเจนขึ้นบน
เฮ้ยมึงตามมึงมาที่มาเอาเด็กแนว
ไปจูข้างบนนี้เดินขึ้นมาข้างบนกูแลนให้ เดินมาเดินมาไล่ได้เวทนำไปเวทนำไป
เติมไม่ได้นะ
เติมซ้ายล่างมาเติมซ้ายล่าง
เวทนำไป
เฮ้ยช้างมาหลัง
เฮ้ย
ช้างมาหลัง
หันหลังหันหลังเอาชัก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  ปิดแลนนะกูปิดแลนเอาล่างก่อนเอาล่างก่อนเอาล่างก่อนดันมา ดันใส่เลยดันใส่เลย
ไปลงล่างสุดป่ะ
ขยับอีกขยับอีกขยับอีกใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่ใส่เลยใส่เลยกูแลนให้อยู่
มันน้อยเดินมาสิเดินมาสิเห็นดิสเอากูตายเลยเหี้ย
เดินอีกเดินเดินอีกเดินอีกเดินอีกแจ็คเติมได้ไหมวาร์ปขวาใกล้ๆเลย
เราหมดแล้วเนี่ย ทับแล้ว
ลงซ้ายล่างได้ซ้ายล่างเพื่อน
เหี้ยเรา
เติมได้หมด
คือคุณคึมฮีครับ
โยกขวามาดิมึงโยกขวามาดิ แลนแลนแลนแทนคนหนึ่งด้านขวากูแลนเองกูแลนเอง
ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้ว
ไม่สติตกมาแล้ว
ทำไมกูเห็นคนอื่นเขาเติมกันได้วะ